ครับ นี่จะเป็นการสาธิต การเติมน้ำมันเกียร์ของเครื่องคั่ว 5 กิโลกรัมทรงเหลี่ยมนะครับ นี่คือตัวเครื่องนะครับ แล้วก็จะมีน้ำมันเกียร์กับอุปกรณ์ ที่จะเติมนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเราจะ ถอดฝาครอบ นะครับ นี่คือตำแหน่งของมอเตอร์เกียร์นะครับ ที่เราจะดูนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะถอดฝาครอบออกก่อนนะครับ ฝาครอบตัวนี้นะครับ เราจะถอดฝาครอบตัวนี้ออกก่อน ครับ ตอนนี้เราถอดฝาครอบตัวนี้ออกมาแล้วนะครับ ก็จะเห็น ตัวเกียร์ทดแล้วก็มอเตอร์ขับนะครับ จุดที่สังเกตนะครับ ตรงนี้ ตัวเกียร์นะครับ เมื่อเราถอดฝาครอบแล้วเราจะเห็นตรงนี้ คือ จุดที่เราจะดูน้ำมันเครื่องนะครับ เขาเรียกว่าภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าตาแมวนะครับ เอาไว้ดูระดับของน้ำมันเครื่องนะครับ มันจะเป็นกระจก มองเข้าไป จะเห็นตัวน้ำมันเกียร์อยู่ข้างในนะครับ แล้วไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นที่ ฝาเปิดเพื่อจะ เติมน้ำมันเกียร์นะครับ เปิดฝาออกมาก็จะมีรูให้เติมน้ำมันเกียร์นะครับ ส่วน น้ำมันเกียร์นะครับ เราก็จะใช้ เป็นน้ำมันเกียร์เลยนะครับ แล้วก็ ไอ ตัวอุปกรณ์อะไรที่เราจะ เอาไว้ใช้ ในการเติมน้ำมันตัวนี้นะครับ ตอนนี้ที่ดูก็คือระดับน้ำมันของ ไอตัวเกียร์ตัวนี้นะครับ น้ำมันยังเต็มอยู่นะครับ แต่วิธีการที่จะดูว่า ระดับน้ำมัน ที่มันไม่เต็มนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ดูกันนะครับ ครับ อันนี้ สมมุติว่า เครื่องจอด สนิทนะครับ ถ้าน้ำมันไม่เต็มเราก็จะเห็น ช่องว่างของ ระดับน้ำมันข้างบนนะครับ แสดงว่าน้ำมันไม่เต็มนะครับกรณีที่เครื่องจอดนะครับกรณีที่เครื่องจอดสนิทนะครับ ครับวิธีการเติมน้ำมันเกียร์นะครับเดี๋ยวเราก็จะใช้ตัวนี้ดูดน้ำมันนะครับ แล้วก็มาเติมเข้า ใน รูที่ใช้เติมน้ำมันเกียร์ตรงนี้นะครับ นี่นะครับตอนนี้ผมดูดน้ำมันเกียร์ออกมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ เอา ใส่เข้าไป ตรงที่เติมน้ำมันเกียร์นี้นะครับ ตรงฝาขาวๆนี่นะครับ แล้วก็เติมน้ำมันเข้าไปเลยครับ ครับหลังจากที่ดูเติมน้ำมันแล้วดูระดับน้ำมันแล้วมันเต็มตาแมวตรงนี้นะครับ หรือว่าที่ดูน้ำมันเกียร์ตรงนี้นะครับ เราก็จะ ปิดฝา เหมือนเดิมนะครับปิดฝา ชุดเกียร์เหมือนเดิมนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนการเติมน้ำมัน เกียร์ ของชุดมอเตอร์ขับของเครื่อง คั่วกาแฟ5กิโลนะครับ ครับ สำหรับ ถ้าเราใช้งานของเกียร์ทดไปนานๆนะครับมันก็จะเกิด น้ำมันมันก็จะ ค่าความหนืดมันจะลดลงนะครับทำให้ประสิทธิภาพไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็อาจจะมีเศษของโลหะ การเศษของการกัดกร่อนหรือว่าเศษ ของ อะไรต่างๆที่ น้ำมันที่ใช้แล้วนะครับถ้าเราจะถ่ายน้ำมัน ตัวใหม่เข้าไปนะครับ มันก็จะมีสกรูมันก็จะมีที่ถ่ายน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นสกรูตรงนี้นะให้เราคลายสกรูนี้ออกนะครับแล้วก็จะมีน้ำมันไหลออกมา เมื่อน้ำมันไหลออกมาหมดแล้วนะครับเราก็ปิดฝาตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วก็ เปิดฝาตรงนี้แล้วก็เติมน้ำมันใหม่เหมือนขั้นตอนการเติมน้ำมันเกียร์นะครับ สำหรับเครื่องคั่วกาแฟ5กิโลกรัมนะครับ